เขารักษาไว้ของเก่าเนอะดันขึ้นแต่งเองร้องเองทุกอย่างละสุดๆจะไปลากของเก่าจะไปเมาของใหม่จะไปไล่เมียหลวงจะไปควงเมียน้อย ขอบคุณพี่น้องเพื่อนปองตั้งหลาย ตึงหญิงตึงใจนั่งกันเป็นห้อยนั่งกันเป็นห้อย อย่าเด้งอะไรเป็นหาเครื่องอะไร ยกมือวันตาครูบาอาจารย์ หัวใจเบิกบานละบิ๊กซีแห่งห้อง สอหอสอแท้แว่มาเกี่ยวข้องเจ้าพี่นายน้องพนักงานบิ๊กซี นักเรียนนักศึกษายังบ่ห่างบ่หนีจะนอนบิ๊กซีก็ได้ขึ้นห้องจนแจ้งสีขาวเหลืองแดงมีผู้แจงผู้จอก ก็จะขึ้นมา กำลังขึ้นคันใดก็เสื้อลายเหมือนสาวสวย หมู่เฮาอยู่ต้อยจ้อยพระจ้อยเจ้า โครงการธรรมะเดลิเวอรี่เนอเจ้าจูเนียสัญจรบางอ่อนอ่านเอา เป็นเจ้าพุทธก็จะได้ยังงมเงาอิงแอบแนบเนาจ้อยกันสรรสร้างวัดวาอารามนักศึกษา ห่วมสอน ขอบคุณบิ๊กซีแม่สาวจีสาวใส ขอบคุณคนไทยชาวลำปางทั่วหน้า ขอบคุณอาจารย์นั่งล็อกในอยู่ตรงหน้า ว่าไม่น่ามาบุญกรรมบุญจู สอทอสมัยลาลูวันนี้มาดูแล้วพร้อมกันทั่วหน้า ว่าแม่เอาอาครูบา นอบน้อม ฟังไปเนี่ยเนอร์ยังมีหลายอยู่นะครับหลายเพลงสมัครนักร้อง เสื้อสีฟ้ายืนกอดอกชื่อน้องนกก็ว่าน้องกิน หัวใจแม่พิมพ์กระจ้อยกันสั่นสาง นั่นยังนักศึกษาป้าการอวดอ้างบริจาคตังค้างกับกองสีชมพู นั่งกินข้าวกันเต้ากลางเป็นสายตึงยิงตึงใจไปฟังปิ๊กบานเตือลาเยงนาฬิกา2 โมงปลายอยู่เนอ ห้องก็มาคนเดียวแล้วแฟนเธอไป ไหน ว่าจะได้เสื้อลายนะยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยทำบุญแล้วนะ ครูบาอาจารย์มากไม่ใหญ่น้อยจิตใจเปล่งปล่อยบุญกำบุญจู วันนี้วันดีละงดงามสวยหลู่ต่างคนมาดูพี่น้องเจ้าข้านานคืนขอขอบคุณเนอเอาอา พี่น้อง โอ้ยังมาตบมือผมหน่อย
ครับผมครับซ้อมกันสดๆนะครับเรียกว่าไม่มีเนื้อในมือเลยนะครับผม
ครับ ครับอยู่ในขี้ปุ่มนี่หมด
<laughs> ครับอยากถามพ่อหนานเทินสักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงกับโครงการธรรมะเดลิเวอรี่จูเนียร์สัญจรบ้างครับ
ครับ โอ้ รู้สึกว่าดีใจที่สุดเลยที่พระอาจารย์ได้คิดขึ้นมา
ครับ
ถ้าไม่เรียนขอรับรองต้องไม่รู้
ครับ
ถ้าไม่ดูขอรับรองต้องไม่เห็นถ้าไม่ทำขอรับรองต้องไม่เป็นถ้าโมเลี้ยงเธอและฉันนั้นแหลวแตว
อืมครับผม
ต้องดูแลลูกหลาน เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้ก็เป็นผีเป็นสางในวันหน้าเหมือนกันหมดฉะนั้นเป็นผีดีต้องเป็นผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่ดีต้องเป็นเด็กดีเด็กจะดีผู้ใหญ่ให้กำลังใจการศึกษาเนอะเงินทุกบาทสตางค์เนี่ย
ครับ อืม ครับผม
ไปช่วยเหลือ
ครับ <laughs> ตรงมากๆเลยนะครับแล้วก็คุณพ่อหนานเคิร์นเนี่ยอยากให้กิจกรรมอย่างเงี้ยมีต่อไปเรื่อยๆไหมอยากให้มีนานๆไหม
อยากจะมีต่อไปครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ต้องการก็ติดต่อพระอาจารย์เนอะ
ครับ
อำเภอไหนก็ได้ไปหมด จะไปช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างพอเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้จะตายทั้งทีสร้างความดีเอาไว้อยู่ให้เขารักจากให้เขาอะไรตายไปให้เขาคิดถึง
อืม ครับ ครับ
บางคนอยู่ก็คือบนลำบากจากคือบนนักใจตายไปไปแจ้งทุกคนหนึ่งก็ งานเบาเนอะ
ครับผมครับก็ถือเป็นการสร้างสรรค์นะครับธรรมะดีๆเพื่อเป็นการจรรโลงจิตใจรวมถึงพัฒนาเยาวชนเราด้วยนะครับ
ครับ สร้างสรรค์ ครับ จะลงจิตใจเขา มาปรับปรุงกัน
อืม
ธรรมะบางห้องก็นั่งฟังเพราะว่าคนเอามาใจคือเจ้าเทศปะเข้าใจ
ครับ ครับ
เอากันร้อนๆนะต้องมีการปรับปรุงมีรสมีชาติก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งมันจะล้ำจีเส้นมันจะล้ำจีลูกจีน
อืม ครับ
สี่ก๊อกห้าก๊อกก็จะล้ำเงียงไปเงียงมาเอานั่นใส่เอานี่ใส่ต้องเผ็ดต้องหวานมันเค็มถึงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ล้ำธรรมะก็เหมือนกันคนจะฟังม่วนต้องปรับปรุงที่เนี่ยมีรสมีชาติแต่ของศูนย์เข้าไปครับโบราณเบอร์สอนนะขอบคุณพระอาจารย์ครับ
อืม ครับ ครับผมวันนี้พ่อแหนมเคิร์นนะครับมีผลงานเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงเขาบอกว่าเข้ากับสถานที่มาก
ครับ โอ้เหมาะเพลงนี้
ครับชื่อเพลงอะไรครับ
ลุงนันเพลงเพลงฮักสาวบิ๊กซี
ครับผมฮักสาวบิ๊กซีนะครับเชิญรับฟังครับ
อ้าวสาวบิ๊กซีอยู่ไหนดวงใจจ๋า ลุงนันเด็กมาแล้วบันนึกกันนะ อ้าวใครอยากตบมือเลย หัวใจฉันหล่นที่บนบิ๊กซี ได้เจอคนดีพบกันในวัน ปีใหม่ แรกรักแรกเจอสัมพันธ์ฝันไฟคิดถึงเมื่อไรหัวใจอยากเจอ แม่สาวเซ็กซี่หรือยังเหมือนต้องมนต์คลังพลันฉันพลำบนเพอ ฝากรักฝากใจ ฉันคงไม่เกิดเพราะหลงรักเธอแม่สาวบิ๊กซี เจอสาวมากมีเสรีโลตัสไม่เคยหลงรักสักครั้งสักที ติดตาตึงใจ ชั่วหน้าตาปีแม่สาวบิ๊กซีเซ็กซี่คนนั้น หัวใจฉันหล่นอยู่บนห้องแอร์เหมือนใจเป็นแผลที่เขารังแกหำหัน หากบุญ นำหาฟ้าไม่อาจกันคงได้พบกันแม่สาวบิ๊กซี บิ๊กซีจ๋าอยู่ไหนไวๆหน่อยแม่สาวน้อยลูกสองยังผ่องใส บิ๊กซีจ๋าอยู่แห่งหนตำบลใดเมนหน้าใสมหาหนานสักที <laughs> อาเต้นหน่อย อ้าวได้ยินสอง เจอสาวมากมีเสรีโลตัสไม่เคยลงรักสักครั้งสักที ติดตา ตึงใจ ชั่วหน้าตาปีแม่สาวบิ๊กซีเซ็กซี่คนนั้น หัวใจฉันหล่นอยู่บนห้องแอร์เหมือนใจเป็นแผลที่เขารังแกหำหัน หากบุญนานเคินมาเจอสักครั้งจะตายจังมันย้อนสาวบิ๊กซี ขอบคุณครับ
ครับผมฮักสาวบิ๊กซีนะครับจากศิลปินคนเมืองล้านนาของเรานะครับนานเคิร์นเดินเมืองนั่นเองนะครับเนาะสาวบิ๊กซีเป็นไงบ้างครับสวยทุกคนไหม
ครับสวยทุกคนผมออกอัลบั้มมา 2-3 ชุดแล้วเนอะ แบบปืนบานล้านนา Happy New Year เมียหลวงมาเกียวก็มีเมียหมด
ครับ
ครับแล้วก็ชุดใหม่ๆนี้ยังไม่ได้เป็นอัลบั้มเดียวนะครับแต่งเองร้องเองทุกอย่างใครต้องการก็ ไปหาซื้อได้
ครับผม
เดี๋ยวมานักก็ตั้งสอสอขึ้นบ้านด้านหนาเอาบละของเก่าอนุรักษ์รักษานะครับของเดิมเขาเจนพ่อเจนแม่เขา ฟันบ่เข้าหญิงบ่ออกก็ย้อนของวัดของวานะย้อนคาถาอาคมกะคะกะคะงะจบจากวัดจากวาไม่ได้จบด็อกเตอร์ด็อกแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเคลียร์คะเอาตามวัดตามวาแล้วนะครับ
ครับ ครับ